ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับยินดีเป็นอย่างเข้าสู่ช่อง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พุทธศาสนาใจอาจารย์ปโล ช่วงนี้ก็เป็นการถวายสังฆทานเพื่ออุทิศส่วนกุศล
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ให้คุณ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง รูปาพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง เพราะฉะนั้นเจวะ พุทธกังวรัญจา ปูเกมะ สุทินัง วัฏเมธานัง มรณะกาเล อะสัมโมโห ศีลทานัง นิพพานังโหตุ อิมานิ มะยังพันเต มัตตกาภัตตานิ สะปริวลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกาภัตตานิ สะปริวลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวา มาตาปิตุนัง ยาตกานัง กาลกตานัง สังวัตตุ ทิคารตัง หิตายา สุขายาข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งมัตตกะภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับท่านรับแล้วขอให้เป็นประโยชน์ตลอดถึงญาติญาติผู้ที่ล่วงลับไป ที่คุณแม่เผือจยรัตน์ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าประสบสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายอุทิศให้ในวันนี้จงเป็นอุปนิสัย ปัจจัยให้ถึงพระนิพพานเดิน
สาธุสาธุอนุโมทามิ
เอาเอาก่อนปล่อยยางเด้อลูกเด้อ ล่มแล้วอย่าลุก เอาคุณลุกบ่ได้ สาวดีข้านมาก ออกไปพุ่นเลยเด้อจะกลับมา เออเบิ่งกันสักวันเอาว่าท่านถอยดอกเบาหวานเพิ่นก็ว่าขึ้นดอกวันนี้
ถวายตอน
อยู่แถวนี้ละแถวสิจับบัดนี้ มาทางนี้ล่ามมาพี่ไปใส่แล้วเอิ้นพวก มาทางนี้สิพาถวายปราสาทเพิ่งบาดนี้ เอาไปจับเขาก็ได้ดอกมานะพวกดอกเอาปราสาทเพิ่ง เอาบ้านมาไป เอา โอ้โหบ้าน เอาละเอียงมาอยู่นำกันนี่ละแถวนี่ละเจ้าก็จะเข้าไปใส่ เออ เออทางนี้ก็จะเข้าไป <laughs> ไม่เที่ยงหรอก